ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะดูมือเจด้าไม่ใช่อะไรนี่เป็นสีผสมอาหารนะคะก็หน้านี่ก็คือสีผสมอาหารนะคะล้างไม่ออกนี่คือยังไม่ล้างก็คือถูถูเอาแล้วมันไม่ออกก็เลยไม่ได้อะไรนะคะแล้ววันนี้นะคะก็มาเจอไม่ได้ถ่ายทอดสดมาเจอกันกับนี่นะคะ อยู่ร้าน จุดๆๆนะคะเนื่องจากเขาไม่ได้ให้เรานะเขาไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์แก่เรานะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องนี่ไม่ใช่คนขี้งกแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ คิดในเรื่องของการค้าขายนะคะเยอะไปหน่อยนะคะ <laughs> อยู่ร้านจุดๆๆนะคะแล้วก็ดูโต๊ะนะคะดูโต๊ะยาวและอยากจะบอกนะคะเป็นแค่1 ใน 3โต๊ะนะคะเพราะยังมีโต๊ะนั้นอีกแล้วก็โต๊ะข้างหลังสุดอีกนะคะมากันแบบ ดูโต๊ะเยอะแล้วนะคะส่วนมาดูโต๊ะอีเจด้าคนเดียวค่ะ คืออะไรคือน้องเทเพื่อนเท อีเจด้านั่งกินคนเดียว นั่งกินคนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ แป๊บนึง เลอก่อน อันนี้เป็นหนังหมูนะคะมา ใช่มากินเป็นเพื่อนกูสิ ดูเป็นโต๊ะตัวแม่ ไม่ใช่แต่ไม่มีคนคบจริงๆ อร่อยอยู่นะครับ น้ำจิ้มเนี่ยต้องผสมนะคะเพราะว่า อีเจด้ากินเอง เผ็ดนะคะ เปลี่ยนตะเกียบก่อน ต้องใช้ด้านนี้ ตะเกียบเนี่ยจะบอกว่าต้องใช้ด้านนี้นะด้านที่ไม่ใช่ด้านทางไปถึงจะคีบอยู่ เห็นไหม มานั่งเป็นเพื่อนพี่หน่อย คนนี้นะคะ เมื่อวานนางถอดบ็อกเซอร์ให้เจด้า
ฝากนะคะ สมใจมึงแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยไหมคะคุณแม่
วันนี้มากินกับน้องน้องบอกให้มาค่ะ น้อง
น้องบอกให้มาตอนแรก
น้อง ครับ
พี่ๆจะเทนะคะตอนแรกพี่ๆจะไป อ้าวสวัสดี อันนี้น้องโบมนะคะน้องโบมน้องบีมนะคะบูมกับบีมนะคะเป็นพี่น้องกันนะคะ บูมบีมนะคะเป็นพี่น้องรักกัน คนนี้เมื่อวานถอดบ็อกเซอร์ให้เจด้านะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าถอดทำไมเนื่องจากในการเล่นเกมเนี่ยมันต้องมีฐานต่างๆนะคะซึ่งเจด้าเนี่ยก็เตรียมเกมอันนี้ไว้ เตรียมเกมกินวิบากแล้วซึ่งใส่บ็อกเซอร์ก่อนแล้วค่อยกินกล้วยแล้วค่อยกินน้ำแล้วก็ค่อยกินขนมโกแล้วก็ค่อยเป่าลูกโป่งจนแตกนะคะ แล้วทีนี้ ด้วยความที่ต้องแข่งกัน5สีแต่บ็อกเซอร์มี4สีนะคะก็เลยถามนางว่ามีบ็อกเซอร์ไหมแล้วทีนี้นางก็ มีก็เลยให้นางถอดมาแล้วจบวันนี้เมื่อวานไม่ได้ใช้นะคะก็เอาบ็อกเซอร์นางทิ้งถังขยะไปลืมนี่ลืม ว่าเป็นบ็อกเซอร์ของน้อง สรุปก็ล้างไม่ออกดูมือ มือฉันดูเล่นมากเลยอ่ะ ดูโป๊ะ มันไหม้หมดแล้วลูก ไม่ออกหรอกพี่ว่า
อะไรเนี่ย
กินไปเรื่อยๆค่ะมันติดกระทะมากเลยลูก กินได้ไหม
กูเจอแน่เลยแมงกะพรุน
ปิ้งปิ้งย่างๆไปเรื่อยๆ
ต้องช่วยออกคนละกี่บาทเนี่ย
พี่ไม่แน่ใจ น่าจะ มันราคาจริงมัน159ใช่ไหมเอาแค่150เราเล่น
เอา บางคนเอาเงินมา90 80
ลองขอเขาสิ
ไม่เป็นไรยืมพี่ก่อนก็ได้เอามาเท่าไหร่หนูพอไหม
พอประมาณ100 กว่าบาท
พอถ้าไม่พอก็ยืมเพื่อนยืมพี่ได้
พี่เจด้าถ้าหนูไม่พอหนูยืมพี่เจด้าได้ไหม
แต่อันนี้ ได้ค่ะลูกแต่ตอนนี้
ถ้าพี่จ่ายหมดโต๊ะได้ปะ
ยืมพี่ได้ค่ะตอนนี้พี่มีอยู่20 บาทนะคะ20 บาทในตัวนะคะ ถือซะว่าวันนี้มีคน เลี้ยงน้ำเราปังๆไปอีกอ่ะ
อ๋อที่อาจารย์ใจดี
เออใช่ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยนะคะอาจารย์สุวภาและอาจารย์ประภัยนะคะที่ สงสารพวกเราในการทำงานแล้วก็ให้มันนี่พวกเราในการที่จะมา ซื้อข้าวของกินนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆถ้าเกิดไม่มีอาจารย์สองท่านเนี่ยเราก็ไม่มีงานทำแล้วก็ ไม่มีว่างก็คือเปื่อยนะคะ งานรับน้องนะคะ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ได้อยากเป็นครูนะคะเพราะว่าสนิทสนมกับนักเรียนนะคะ ทุกอาชีพมีข้อดีข้อเสีย อย่าไปมองว่าอาชีพนั้นไม่ดีอาชีพนี้ไม่ดีนะคะ แม้แต่เก็บขยะ ยังมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย แล้วก็แม้แต่อาชีพสูงๆอาชีพแพทย์อาชีพที่ทุกคนหลายๆคนใฝ่ฝันนะคะเช่นแพทย์ ก็อะไรต่างๆ มีข้อดีและข้อเสียนะคะ หมึกกรอบกินไหมลูกถ้าไม่กินเอามาให้แม่
กินให้พี่
กินไหม
ไปก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตักเองก็ได้ลูก เอา เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าเลยลูก โอเคอีล่ะ
เอาน้ำเติมไหมพี่
เลิศแห้ง ไปเอาอะไรมาอีก โอเคขอบใจหลายๆบักลา โอ๊ย มาช่วยกูกินเนี่ยมึง แตงกวานะคะแล้วก็น้องดำเป็ดนะ
แตงกวามาทุกงานค่ะ
มาทุกงานเป็นตัวแม่นะเป็นตัวแม่ของคนที่ช่วยเหลือ อันนี้แตงโมนะคะ
แตงกวา
ดูแตงโมกับแตงกวา
ขอน้ำหน่อยน้ำตก
เติมน้ำเติมน้ำ แก้ว
น้ำหม้อน้ำแห้ง
น้ำ อันนี้น้ำมันเหลือนิดนึงลูก อาจจะกินไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กินมาเยอะมากกินเยอะสุดๆ เดี๋ยวจะลองยำอันนี้บ้าง พอ จบเริ่มเลิกการกินไส้ เพราะไส้เกิดการลำไยกับอีเจด้า ใช่เพราะว่ามันเป็นน้ำสนิมของกระทะ อ่ะ อันนี้ เป็นน้ำจิ้มที่พี่ผสมมาเอง
คิดถึงแม่
ถ่ายวิดีโออันนี้นะคะน้องโฟกว่าไม่เคยลืมตาเห็นไหม
ทำไมต้องว่าเนาะ
<laughs> พ่อค้าข้าวมันไก่นะคะอยู่แถวสะพานควายนะคะสามารถที่จะไปซื้อได้นะคะ น้องขายอยู่นั่นนะคะ เราไปถามคนแถวสะพานควายดูนะคะว่าร้านข้าวมันไก่น้องโฟกนะที่ไม่เคยลืมตาอยู่ไหน ล้อเล่นล้อเล่นพี่น้องหยอกล้อกันได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยถือสาเพราะว่าเราเล่นกันเราทำงานด้วยกันเราก็เล่นกันนะคะ
นี่เรียกว่าอะไรนะผักกาด
โอเค